ศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพ ราษฎรไทยบริเวณชายแดนอุตรดิตถ์ มีเขตพื้นที่รับผิดชอบ 5 จังหวัด ได้แก่ จังหวัดน่าน จังหวัดตาก จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดพิษณุโลก และจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีหน้าที่จัดการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ ดังนี้ การเรียนรู้ตลอดชีวิต จำนวน 178 คน 21 กลุ่ม เช่น การทำไม้ถูพื้นจากเศษผ้า การสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก และการทำเค้กกล้วยหอม การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองจำนวน 600 คน จากวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตรดิตถ์ โรงเรียนตอนตีสิน โรงเรียนบ้านหาดสองแคว การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ นักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 มีจำนวน 307 คน สรุปผลการปฏิบัติงานของศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพ ราษฎรไทยบริเวณชายแดนอุตรดิตถ์ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 การดำเนินการขับเคลื่อนตัวชี้วัดร่วม 6 นโยบายที่สำคัญ นโยบายที่ 1 การจัดการศึกษาเพื่อความมั่นคงของสังคมและประเทศชาติ การจัดกิจกรรมส่งเสริมเด็กและผู้เรียนให้มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ความเป็นพลเมืองดี มีจิตอาสา เสริมสร้างความรู้ที่ถูกต้องต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เช่น กิจกรรมจิตอาสา การรณรงค์เลือกตั้ง การอบรมนักศึกษาเรื่องประชาธิปไตย เสริมสร้างความรู้ประวัติศาสตร์ ประเพณี วัฒนธรรมเอกลักษณ์และจิตสำนึกรักบ้านเกิด กิจกรรมเสริมสร้างความรู้ประวัติศาสตร์ ประเพณี วัฒนธรรมเอกลักษณ์และจิตสำนึกรักบ้านเกิด เช่น วันย้อนรำลึกเส้นทางประวัติศาสตร์รัชกาลที่ 5 ประเพณีไหลแพไฟ ขอบคุณพืชพันธุ์ธัญญาหาร การจัดกิจกรรมปลูกฝังความมีระเบียบวินัย จิตสำนึกความรับผิดชอบต่อสังคม โดยใช้กระบวนการลูกเสือยุวกาชาดผู้บำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมปลูกฝังความมีระเบียบวินัย จิตสำนึกความรับผิดชอบต่อสังคม โดยใช้กระบวนการลูกเสือผู้บำเพ็ญประโยชน์ เช่น โครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน การปลูกป่าบำเพ็ญประโยชน์ในที่สาธารณะ กิจกรรม 5 ส การจัดการเรียนรู้เพศวิถีศึกษา หรือกิจกรรมเสริมสร้างให้มีภูมิคุ้มกันจากภัยยาเสพติด อาชญากรรมทางไซเบอร์ การค้ามนุษย์ และความปลอดภัยในสถานศึกษา มีการจัดการโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ด้านกีฬาต้านยาเสพติด หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช ส่งเสริมสนับสนุนให้นักศึกษา ปวช ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ อันจะนำไปสู่ความปลอดภัย ห่างไกลยาเสพติด สร้างความรักสามัคคี สร้างความพร้อมทั้งจิตใจร่างกายที่มีความสมบูรณ์แข็งแรง ตลอดจนการให้ความรู้เรื่องอาชญากรรมทางไซเบอร์ การป้องกันโรคติดต่อโควิด กิจกรรมความปลอดภัยในสถานศึกษา นโยบายที่ 2 พัฒนากำลังคนเพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขันของประเทศ การจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อพัฒนานวัตกรรมการศึกษา กิจกรรมการประกวดโครงงาน ด้านนวัตกรรมการศึกษา เช่น เครื่องตัดหญ้าพลังงานแสงอาทิตย์ รถอเนกประสงค์พลังงานแสงอาทิตย์ รถไฟฟ้าอเนกประสงค์พลังงานแสงอาทิตย์ และเครื่องพ่นยาพลังงานแสงอาทิตย์ ได้รับรางวัลที่ 1 โครงงานเครื่องตัดหญ้าแบบเดินตาม พลังงานแสงอาทิตย์ ระดับภาคเหนือ การจัดกิจกรรมส่งเสริมความสามารถทางพหุปัญญา สถานศึกษาที่มี Best Practice หรือเป็นแบบอย่างที่ดี มีการขยายผลการทำโครงงานให้กับคณะศึกษาดูงาน ได้เรียนรู้และนำมาใช้จริงในการทำงานพื้นที่เกษตร การจัดกิจกรรมตามหลักสูตรต้านทุจริตศึกษา มีการสอดแทรกกิจกรรมต้านการทุจริตศึกษาในกิจกรรมสนับสนุนการเรียนการสอน และเน้นย้ำให้นักศึกษาตระหนักถึงความสำคัญของการต้านทุจริตศึกษา เช่น การตรวจสอบวุฒิการศึกษาของนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช นโยบายที่ 3 พัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพมนุษย์ให้มีคุณภาพ การอบรมครู บุคลากรทางการศึกษาทุกระดับและประเภทการศึกษาได้รับการพัฒนาตามมาตรฐานวิชาชีพ กิจกรรมการอบรมพัฒนาบุคลากรได้รับการพัฒนาตนเอง การพัฒนาผู้เรียนที่มีทักษะด้านความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม มีการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะด้านความคิดสร้างสรรค์ เช่น การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ กิจกรรมการทำ DIY จากวัสดุเหลือใช้ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับอาชีวศึกษา กิจกรรมการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เช่น การสอนเสริมนักศึกษาในวิชาภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ ภาษาไทย และวิทยาศาสตร์ การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนอกระบบ กิจกรรมการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนอกระบบ เน้นการนำไปใช้และสอนให้นักศึกษา คิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาได้ โดยใช้ประสบการณ์ชีวิต ทั้งวิชาพื้นฐานและวิชาเสริมในการเรียนรู้ร่วมกัน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน การส่งเสริมทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ การจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ เช่น การสอนเสริมในรายวิชาภาษาอังกฤษ โดยให้นักศึกษาสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ กิจกรรมส่งเสริมทักษะด้านดิจิทัล กิจกรรมส่งเสริมทักษะด้านดิจิทัล เช่น การจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เรื่องการใช้ Facebook Line การค้นคว้าข้อมูลใน Google การส่งงานในแอปพลิเคชัน เช่น การสอนในระบบออนไลน์ การพบกลุ่มออนไลน์ การส่งงานและการมอบหมายงานผ่านสมาร์ทโฟน การส่งเสริมทักษะอาชีพและการมีงานทำ กิจกรรมที่จัดให้ผู้เรียนด้านส่งเสริมทักษะอาชีพและการมีงานทำ เช่น การปลูกผักไฮโดรโปนิก การเพาะเห็ดนางฟ้า การทำไข่เค็ม การขยายพันธุ์พืช กิจกรรมการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร การอบรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก และการทอผ้า นโยบายที่ 4 การสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ประชากรวัยเรียนทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเหมาะสม ทั่วถึงและเสมอภาค กิจกรรมที่ดำเนินการเพื่อให้ประชาชนตามแนวชายแดนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเหมาะสม เช่น การประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษาในด้านต่างๆ นโยบายที่ 5 การจัดการศึกษาเพื่อสร้างเสริมคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การจัดการเรียนรู้หรือกิจกรรมที่ปลุกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เป็นการรณรงค์ให้นักศึกษามีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยสอดแทรกในกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เช่น กิจกรรมลดโลกร้อน กิจกรรม DIY การปลูกป่าต้นน้ำ การจัดกิจกรรมการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดกิจกรรมการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงให้กับนักศึกษา เช่น กิจกรรมการให้ความรู้เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อการประกอบอาชีพเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน โคกหนองนาโมเดล แหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ให้กับภาคีเครือข่ายและประชาชนทุกช่วงวัย นโยบายที่ 6 การพัฒนาประสิทธิภาพของระบบบริหารจัดการศึกษา มีการนำแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัดสู่การปฏิบัติ การบูรณาการร่วมกับแผนพัฒนาการศึกษาของกรมศึกษาการเรียนรู้ เช่น การยกระดับคุณภาพผู้เรียน การพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา การเข้าถึงระบบการศึกษาอย่างทั่วถึง การส่งเสริมอาชีพให้กับผู้เรียน เครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มีการดำเนินโครงการกิจกรรมการประกันคุณภาพของหน่วยงานต้นสังกัด มีการจัดอบรมและพัฒนาบุคลากรเรื่องการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา และมีการจัดเก็บเอกสารข้อมูลตามมาตรฐาน มีรายงาน SAR ต่อต้นสังกัด และเข้ารับการประเมินประกันคุณภาพภายนอกสถานศึกษาของสมศ.เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 โดยผ่านในระดับดี